แรกในวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมลงใต้ไปที่ใต้สุดที่เบตงกันครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและก็ชาวมาเลเซียครับได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์จำนวน 555 รูป เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาอีกด้วยครับ บรรยากาศเมื่อวานนี้ครับที่บริเวณหน้าหอนาฬิกาเทศบาลเมืองเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลานายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาพร้อมด้วยนายชัยวงศ์นิตยลับนายกเทศมนตรีเมืองเบตงหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการนักเรียนนักศึกษารวมไปถึงพี่น้องประชาชนชาวอำเภอเบตงและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็มาเลเซียต่างนำข้าวสารอาหารแห้งมาร่วมทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์จำนวน 555 รูปเพื่อฉลองในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 และเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวรวมไปถึงชุมชนซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในการทำบุญตักบาตรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในพื้นที่อำเภอเบตงมีพี่น้องประชาชนนะครับรวมถึงนักท่องเที่ยวมาร่วมในพิธีจำนวนมากทำให้ทางด้านเทศบาลเมืองเบตงต้องปิดถนนสุขยางตั้งแต่วงเวียนหน้าหอนาฬิกาเทศบาลเมืองเบตงถึงสี่แยกเล่นหยูและบริเวณถนนเทศจินดาครับ
การทำบุญตักบาตรในครั้งนี้ค่ะถวายเป็นพระราชกุศลถวายเป็นพุทธบูชาอีกทั้งยังเป็นการรวมพลังความศรัทธาของชาวพุทธศาสนิกชนนะคะที่จะได้ช่วยเหลือพี่น้องชาวพุทธแล้วก็คณะสงฆ์323 วัดในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้และยังเป็นการฟื้นฟูศีลธรรมจริยธรรมในสังคมส่งเสริมพระพุทธศาสนาในพื้นที่สนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของจังหวัดยะลาและยังถือว่าเป็นการทำบุญครั้งใหญ่เสริมสิริมงคลให้กับเมืองเบตงด้วยค่ะ